เด็กๆจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะได้ไปทัศนศึกษาที่อยุธยากัน คุณครูเมย์ประกาศข่าวดี ผักหวานกับใบหม่อนดีใจ กระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน วันเดินทางเด็กทุกคนใส่ชุดไทยสีสวย ผักหวานใส่ชุดไทยชมพู ใบหม่อนใส่ชุดไทยสีน้ำเงิน ดูน่ารักสดใส เข้ากับบรรยากาศเมืองเก่ามากเลยล่ะ บนรถบัส คุณครูสอนให้เด็กๆนั่งเรียบร้อย ไม่ลุกจากที่นั่งเพื่อความปลอดภัย และไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น เมื่อถึงอยุธยา เด็กๆ เห็นวัดและโบราณสถานมากมาย ทุกคนตื่นตาตื่นใจ และตั้งใจฟังคุณครูเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดอยุธยา คุณครูเล่าเรื่องเศียรพระพุทธรูปในรากต้นโพ เป็น Unseen Thailand ที่ดังไปทั่วโลก เด็กๆ เรียนรู้ว่าต้องเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่ปีนป่ายเล่น ใบหม่อนตั้งใจฟัง ไม่แทรกขณะครูพูด หากมีข้อสงสัยก็จะยกมือถาม ส่วนผักหวานจดจำความรู้ไว้ในใจ ลูกเกดเดินเหนื่อย ผักหวานยื่นน้ำให้ ใบหม่อนช่วยถือของ ทุกคนเรียนรู้การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ในอดีต อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองมาก เคยเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาค แต่เกิดสงครามทำให้มีการเสียกรุง ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกลายเป็นมรดกโลกในปัจจุบัน ได้เวลาพักกินข้าวช่วงกลางวัน เด็กๆ นั่งกินข้าวอย่างเป็นระเบียบ และช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถัง ทุกคนถ่ายรูปกับโบราณสถานอย่างน่าเอ็นดู ได้เวลาเดินทางกลับ ระหว่างทางคุณครูชวนเด็กๆ สนทนาความรู้ที่ได้จากวันนี้ แต่สงสัยผักหวานจะเหนื่อยเกินไป หลับบนรถไปซะแล้ว ทัศนศึกษาครั้งนี้สอนให้รู้จักวินัย น้ำใจ และรักความเป็นไทย เด็กๆ เดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจพองโต